เจ้าแมวเหมียว เดินตามหลวงปู่มาสำรวจตรวจตราหลังจากฝนหยุดลงไป ออกมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ แต่พื้นยังเปียกอยู่นะลูกนะ พื้นยังเปียกอยู่เลย นั่งก็มีเดินเล่นก็มี ตามหลวงปู่มาตรงนี้ หน้าวิหารพุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง ก็ยังมีฝนตกปรอยๆลงมาประปราย บรรยากาศยามเย็นๆใกล้จะค่ำแล้ว พี่เหมียวก็ออกมาเดินเล่นกันกับหลวงปู่ มาดูลูกไก่ด้วยเนาะมาดูลูกไก่ด้วย ลูกไก่จะอยู่กันยังไงเนาะเปียกฝนเปียกน้ำไหมนะ มีเหมียววิ่งหลบขึ้นศาลาได้แล้วตอนนี้เดินออกมาเดินเล่นกัน ครับก็ขอนำภาพความสุขนี้ ส่งถึงยัง FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ด้วยดีตลอดมาขอจงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ